สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเรื่องราวที่ทั้งสะเทือนใจและเต็มไปด้วยปริศนาเรื่องราวของหญิงสาวยากจนคนหนึ่งที่ตกลงอุ้มบุญให้กับมหาเศรษฐีแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าวันที่เด็กคนนั้นลืมตาดูโลกจะเป็นวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ฝนตกหนักในคืนนั้นเสียงฟ้าร้องกึกก้องราวกับเตือนลางร้ายบางอย่างขณะที่มินตราเด็กสาวบ้านยากในหมู่บ้านเล็กๆนั่งกอดเข่าอยู่ใต้หลังคาบ้านไม้เก่าเธอไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อข้าวกินในวันรุ่งขึ้นและแม่ของเธอกำลังป่วยหนัก จนกระทั่งมีรถเบนซ์คันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านของเธอชายคนหนึ่งในชุดสูทดำลงจากรถเขาแนะนำตัวว่าผมชื่อคุณธีรัตน์เป็นตัวแทนของมหาเศรษฐีท่านหนึ่งเขาพูดเสียงเรียบเย็นพร้อมยื่นซองเงินจำนวนมากให้เธอ เขาต้องการผู้หญิงสุขภาพดีเพื่ออุ้มบุญลูกให้แลกกับเงินจำนวนมากพอจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้คุณสนใจไหม มินตราชะงักเธอไม่เคยคิดว่าจะมีวันที่มีใครมายื่นข้อเสนอแบบนี้ให้กับเธอ แต่เมื่อเธอมองไปยังแม่ที่นอนซมในห้องความจนก็บีบให้เธอต้องตัดสินใจและเธอก็ตอบตกลงในคืนนั้นเอง จากนั้นชีวิตของมินตราก็เปลี่ยนไปเธอถูกพาไปอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่เธอไม่เคยพบหน้ามหาเศรษฐีคนนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกอย่างถูกจัดการผ่านคุณธีรัตน์เขาบอกว่าเจ้านายของเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยตัวและมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดหน้าได้ มินตราเริ่มตั้งครรภ์ทุกอย่างดูราบรื่นมีหมอดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอาหารดีมีคนรับใช้แต่หัวใจเธอกลับรู้สึกว่างเปล่าเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นรอบตัว คืนหนึ่งขณะที่เธอลงมาเดินเล่นในสวนเธอได้ยินเสียงลับๆจากเรือนเก็บของเธอแอบฟังแล้วพบว่าคนรับใช้สองคนกำลังพูดคุยกันอย่างตื่นกลัว ถ้าเด็กคนนั้นเกิดมาเหมือนคนก่อนๆอีกคุณชายจะไม่ปล่อยให้มันมีชีวิตหรอก คำพูดนั้นทำให้มินตราหนาวสะท้านไปทั้งร่างเธอพยายามไม่คิดมากแต่ลึกๆแล้ว เธอรู้ว่าตัวเองอาจพาตัวเองเข้ามาอยู่ในอันตรายโดยไม่รู้ตัวมินตรานอนไม่หลับทั้งคืนใจของเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุอกเสียงคำพูดของคนรับใช้สองคนนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวถ้าเด็กคนนั้นเกิดมาเหมือนคนก่อนๆอีกคุณชายจะไม่ปล่อยให้มันมีชีวิตหรอกเหมือนประโยคนั้นซ่อนอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวไว้เบื้องหลัง วันต่อมามินตราพยายามทำตัวให้ปกติเธอแอบถามพยาบาลคนหนึ่งว่าเด็กที่เคยเกิดก่อนหน้านี้หมายถึงอะไรเหรอคะ พยาบาลยิ้มแห้งๆก่อนตอบว่าอย่าคิดมากเลยค่ะคุณควรพักผ่อนนะคะแล้วรีบเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว คำตอบแบบนั้นยิ่งทำให้เธอมั่นใจว่ามีบางสิ่งถูกปิดบังไว้จริงๆและในคืนถัดมาขณะที่เธอกำลังจะล้มตัวลงนอนเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นจากชั้นล่างมินตราตัดสินใจแอบเดินตามเสียงลงไป เสียงนั้นพาเธอไปยังห้องใต้ดินของคฤหาสน์ซึ่งปกติจะถูกล็อกแน่นหนาแต่คืนนี้ประตูเปิดแง้มอยู่ เธอค่อยๆย่องเข้าไปในความมืดกลิ่นอับชื้นและกลิ่นยาแปลกๆลอยเข้าจมูกเธอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆจนเห็นกล่องเหล็กใบใหญ่ตั้งเรียงกันเป็นแถวบนฝามีสติกเกอร์เขียนว่า Project G2 A D3 A B M G5 เทอร์เมทิด หัวใจของมินตราแทบหยุดเต้นเธอกำลังอยู่ท่ามกลางอะไรโครงการอะไรกันแน่ ก่อนที่เธอจะทันได้อ่านข้อความต่อเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นด้านหลังประตูปิดลงอย่างแรง คุณไม่ควรมาเห็นสิ่งนี้เสียงของคุณธีรัตน์ดังก้องขึ้นเขามองเธอด้วยสายตานิ่งเย็นนี่ไม่ใช่เรื่องของคุณจงกลับไปพักผ่อนซะแล้วอย่าพูดเรื่องนี้กับใครอีกไม่อย่างนั้นลูกในท้องคุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสลืมตาดูโลก มินตราถูกลากออกมาจากห้องใต้ดินอย่างไร้ความปราณีเธอถูกขังอยู่ในห้องนานถึง3 วันไม่มีใครให้คำตอบไม่มีใครสนใจว่าเธอกำลังหวาดกลัวแค่ไหน แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ท้องความปวดแสบปวดร้อนของการคลอดเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความเงียบของคฤหาสน์ เธอถูกพาตัวไปที่ห้องคลอดลับโดยไม่บอกล่วงหน้ารอบตัวมีแต่คนแปลกหน้าและไม่มีใครยอมให้เธออุ้มลูกหลังจากที่เด็กเกิดมา เสียงทานกร้องดังขึ้นแต่ตามมาด้วยความเงียบ เธอมองหาไม่มีใครอุ้มเด็กมาให้เธอไม่มีแม้แต่เสียงบอกว่าลูกปลอดภัย มินตราร้องตะโกนทั้งน้ำตา ลูกฉันอยู่ไหนทำไมไม่ให้ฉันเห็นลูก จากนั้นประตูห้องเปิดออกและเป็นเขามหาเศรษฐีเจ้าของทุกสิ่งที่เธอไม่เคยได้พบหน้าเขายืนอยู่ในชุดคลุมดำใบหน้าถูกปกปิดครึ่งหนึ่งด้วยหน้ากากเขาอุ้มเด็กน้อยไว้ในอ้อมแขน เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่เย็นชา ในที่สุดเด็กที่สมบูรณ์แบบก็เกิดมาแล้ว คำพูดนั้นทำให้มินตราเย็นวาบไปทั้งร่างและคำถามเริ่มพุ่งเข้ามาในหัวเธอเป็นพันล้านคำถาม สมบูรณ์แบบเด็กคนก่อนล่ะแล้วลูกของฉันเขาจะเอาไปทำอะไร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความจริงที่มินตราจะไม่มีวันพร้อมรับ มินตราร้องไห้อย่างสิ้นหวังดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสนเธอพยายามจะลุกจากเตียงทั้งที่ร่างกายยังอ่อนแรงจากการคลอด เอาลูกฉันคืนมาเขาคือลูกของฉันไม่ใช่ของคุณ แต่ชายคนนั้นกลับไม่แม้แต่จะมองเธอเขาก้มลงมองทารกในอ้อมแขนด้วยสายตาที่ทั้งหลงไหลและหวาดระแวง เธอไม่มีวันเข้าใจหรอกว่าเด็กคนนี้สำคัญแค่ไหนเขาพูดเสียงแผ่วแต่แฝงความมืดมน ฉันลงทุนไปหลายสิบล้านทดสอบผู้หญิงมานับร้อยจนกระทั่งเธอมินตราเธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ระบบพันธุกรรมของฉันยอมรับได้ คำพูดของเขาไม่ต่างจากมีดที่กรีดใจเธอ ระบบพันธุกรรมทดสอบฉันไม่ใช่หนูทดลอง เขาหัวเราะเบาๆแต่เธอก็คือหนูทดลองและเด็กคนนี้คือผลลัพธ์ที่ฉันรอคอยมาทั้งชีวิต เขาหันหลังให้เธอแล้วเดินออกจากห้องไปพร้อมอุ้มทารกหายไปในเงามืดทิ้งให้มินตราร้องไห้กรีดร้องอย่างสิ้นหวังในความเงียบของห้องที่เย็นเยียบ หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงพยาบาลคนหนึ่งแอบเข้ามาในห้องของเธออย่างเงียบๆเธอชื่อนาวหญิงสาวคนนั้นมองไปรอบๆก่อนรีบพูดเสียงเบา คุณมินตราฟังฉันนะเด็กคนนั้นยังปลอดภัยแต่พวกเขาจะไม่เลี้ยงเขาเป็นลูกพวกเขาจะทดลองอะไรบางอย่างกับเขาแบบเดียวกับที่เคยทำกับเด็กคนก่อนๆและไม่มีเด็กคนไหนรอดเลย หัวใจของมินตราแทบจะหยุดเต้น ช่วยฉันด้วยฉันต้องเอาลูกกลับมา นาวพยักหน้าคืนนี้ฉันจะพาเธอออกไปแต่ต้องระวังมากพวกเขามีกล้องวงจรปิดเกือบทุกมุมและมีคนเฝ้ายามตลอดเวลาเรามีแค่โอกาสเดียวเท่านั้น คืนนั้นท่ามกลางความมืดและเสียงนาฬิกาในคฤหาสน์ที่เดินอย่างช้าๆมินตราค่อยๆสวมเสื้อคลุมเก่าๆที่นาวเตรียมไว้เธอไม่มีอะไรนอกจากความกลัวและความรักของแม่ พวกเธอแอบลอบไปตามทางเดินแคบๆหลบหลีกกล้องและยามทีละขั้นอย่างระทึกเธอต้องผ่านห้องทดลองห้องเก็บยาและห้องที่เธอเห็นกล่องเหล็กประหลาดพวกนั้นอีกครั้ง ในที่สุดพวกเธอก็มาถึงห้องลับที่อยู่ลึกสุดของคฤหาสน์ห้องกระจกที่เต็มไปด้วยเครื่องจักรทันสมัยและในกลางห้องนั้นเอง เธอเห็นเขาลูกของเธอถูกวางอยู่ในตู้อบที่มีสายระโยงระยางเชื่อมกับร่างกายเล็กๆของเขา เธอแทบจะวิ่งเข้าไปอุ้มลูกทันทีแต่นาวรั้งแขนเธอไว้ ถ้าเธอเปิดตู้นั้นระบบสัญญาณจะร้องทันทีเราต้องปิดระบบก่อน เวลาของพวกเธอกำลังจะหมดลงกล้องเริ่มหมุนหันมาทางพวกเธอเสียงเดินเท้าของยามเริ่มดังเข้ามาใกล้ และทันใดนั้นมีเสียงบางอย่างกรีดร้องออกมาจากเครื่องในห้องเครื่องจักรสั่นแรงขึ้นแสงไฟกระพริบรัวราวกับมีบางสิ่งผิดพลาด เด็กในตู้อบกำลังกรีดร้องด้วยเสียงที่ไม่เหมือนเด็กทารกทั่วไปเลยแม้แต่น้อยมันเป็นเสียงแหลมสูงที่ฟังดูไม่ใช่มนุษย์ นาวหน้าถอดสีพระเจ้าพวกเขาไม่ได้แค่ต้องการสร้างเด็กพวกเขากำลังพยายามดัดแปลงมนุษย์ มินตราแทบจะล้มทั้งยืนเธอเพิ่งรู้ว่าเธอไม่ได้แค่ให้กำเนิดลูกคนหนึ่ง เธอได้ให้กำเนิดบางสิ่งที่เธอเองก็ไม่เข้าใจมินตรามองไปที่ลูกน้อยในตู้อบใบหน้าเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยสายระโยงระยางดวงตาปิดสนิทแต่กลับมีอะไรบางอย่างไม่ปกติผิวหนังที่ควรจะนุ่มนิ่มกลับมีลวดลายประหลาดเรืองแสงคล้ายเส้นเลือดเรืองแสงสีฟ้าไหลเวียนอยู่ใต้ผิวหนังเล็กๆนั้น เธอกลั้นหายใจพึมพำกับตัวเองทั้งน้ำตา ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรแม่ก็จะไม่ยอมให้ใครพรากลูกไป นาวพยายามตั้งสติรีบก้มลงค้นหาปุ่มควบคุมฉันจะพยายามปิดระบบทั้งหมดแค่เธอเตรียมตัวอุ้มลูกให้แน่นไว้ถ้ามีอะไรผิดพลาดเราต้องหนีให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม มินตราพยักหน้าหัวใจของเธอเต้นแรงอย่างบ้าคลั่งเสียงเครื่องจักรดังสนั่นขึ้นเรื่อยๆจนคล้ายระเบิดจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ จู่ๆเสียงไซเรนก็ดังขึ้นพร้อมไฟกระพริบสีแดงรอบห้อง ผู้บุกรุกผู้บุกรุก ไม่นะระบบป้องกันเปิดใช้งานแล้วนาวร้องขึ้นด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ประตูเหล็กของห้องเริ่มปิดอัตโนมัติมินตรากระโจนเข้าไปในห้องตู้อบทันทีก่อนประตูจะปิดลงเธอเอื้อมมือสั่นเทาไปเปิดฝาครอบตู้อบทันทีที่มือของเธอสัมผัสลูกน้อยร่างกายเล็กๆนั้นก็หยุดร้องทันทีเงียบสนิทแต่ตัวยังคงเรืองแสง มินตราอุ้มลูกขึ้นมาแนบอกรู้สึกถึงความร้อนเล็กๆปลาบๆเหมือนกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไหลผ่านตัวเธอ แต่เธอไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนอกจากจะพาลูกออกไปให้ได้ นาวพยายามเปิดทางออกฉุกเฉินเร็วทางนี้มีช่องลับหลังห้อง ทั้งสองรีบวิ่งออกไปโดยไม่หันกลับมามองพวกเขาวิ่งผ่านทางเดินแคบใต้ดินอันมืดมิด โดยมีเสียงยามไล่หลังมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเสียงตะโกนคำสั่งเสียงปืนถูกปลดล็อกและเสียงฝีเท้าไล่ล่าอย่างบ้าคลั่ง มินตรากัดฟันแน่นกอดลูกไว้แน่นในอกเธอไม่รู้ว่าลูกคนนี้เป็นใครหรืออะไรแต่เธอรู้ว่านั่นคือลูกของเธอ พวกเธอหนีออกมาถึงชายป่าหลังคฤหาสน์ก่อนที่ยามจะตามมาทัน เสียงปืนดังขึ้นปังปังลูกกระสุนเฉียดแขนของนาวจนเธอล้มลงกับพื้น มินตราหันกลับไปช่วยพยาบาลที่เสียสละทุกอย่างเพื่อช่วยเธอ อย่าหยุดวิ่งไปนาวตะโกน ฉันจะไม่ทิ้งคุณไว้มินตรากรีดร้องพร้อมพยายามพยุงเธอลุกขึ้น แต่นั่นเองเสียงปืนอีกนัดดังขึ้นแล้วทุกอย่างก็เงียบไป พอนาวลืมตาขึ้นเธอเห็นมินตรานั่งนิ่งอยู่บนพื้นแขนที่เคยอุ้มเด็กแนบอกนั้นว่างเปล่า เด็กหายไป และตรงหน้าของพวกเธอมีเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่พร้อมเด็กในอ้อมแขนและเงานั้นไม่ใช่มนุษย์ มันมีดวงตาสีแดงเรืองแสงผิวหนังเป็นเกล็ดสีดำด้านหลังมีคล้ายเส้นใยแสงที่สั่นไหวเหมือนเส้นประสาท มันจ้องหน้าพวกเธอก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงต่ำจนขนลุก ขอบคุณสำหรับการกำเนิดผู้สร้าง มินตราเบิกตากว้าง ไม่อย่าเอาลูกฉันไปเขาไม่ใช่ของคุณ สิ่งนั้นโน้มตัวลงมาใกล้ราวกับจะพูดคำสุดท้าย ลูกของเธอไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว แล้วมันก็หายวับไปกับอากาศทิ้งไว้เพียงความเงียบความสั่นไหวและคำถามที่ไม่มีใครตอบ มินตราทรุดตัวลงกับพื้น ลูกแม่แม่จะตามหาหนูไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหน แต่สิ่งที่เธอยังไม่รู้ก็คือลูกของเธอจะกลับมาและเมื่อถึงวันนั้นโลกทั้งใบจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป โลกภายนอกยังคงเหมือนเดิม แต่สำหรับมินตราแล้วทุกวันคือฝันร้ายที่ไม่เคยสิ้นสุดเธอไม่เคยลืมภาพลูกน้อยที่ถูกพรากไปต่อหน้าต่อตาใบหน้าที่เลือนรางของสิ่งมีชีวิตประหลาดยังตามหลอกหลอนเธอทุกคืน เธอไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้อีกมินตราเปลี่ยนชื่อย้ายที่อยู่ทุก3 เดือนใช้ชีวิตหลบซ่อนอยู่กับความกลัวและความหวังที่ริบหรี่วันแล้ววันเล่าเธอเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกลศูนย์ทดลองลับห้องแลบใต้ดินทุกที่ที่มีข่าวลือเรื่องเด็กพิเศษหรือแสงประหลาดเธอจะไปทันทีแม้หลายครั้งจะจบลงด้วยความผิดหวัง แต่แล้ว คืนหนึ่งขณะที่เธออยู่ในห้องเช่าแคบๆในจังหวัดเชียงรายเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นตอนตี 2ก๊อกก๊อกก๊อก ช้าหนักและสม่ำเสมอ มินตราขยับตัวอย่างระแวดระวังมือหนึ่งถือมีดเล่มเล็กอีกมือเอื้อมไปเปิดประตู ประตูเปิดออกช้าๆแต่ข้างนอกไม่มีใคร มีเพียงซองจดหมายสีน้ำตาลวางอยู่หน้าห้อง เธอหยิบขึ้นมาเปิดอย่างระแวดระวังข้างในมีเพียงภาพถ่ายเพียงหนึ่งใบ ภาพเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้องกระจกผิวหนังของเขาเรืองแสงจางๆดวงตาเป็นสีเงินวาวและบนหน้าผากมีสัญลักษณ์ประหลาดเรืองแสง และที่ทำให้มินตราแทบล้มทั้งยืนคือรอยปานเล็กๆบนไหล่ซ้ายของเด็กคนนั้นรอยเดียวกับที่ลูกของเธอมี ใต้ภาพมีข้อความเขียนด้วยลายมือ เขายังจำเธอได้แต่เวลาของโลกกำลังจะหมดลง มือของมินตราสั่นเทาเธอเงยหน้าขึ้นมาใจเต้นรัว เสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นนอกหน้าต่าง ไฟส่องลงมาจากท้องฟ้ายามค่ำคืนมีเสียงตะโกนจากลำโพง มินตราห้ามขยับคุณอยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กรเอรีส มินตรารีบหันหลังวิ่งออกทางหลังห้องแต่ยังไม่ทันถึงประตูหลัง ตึก บางสิ่งหล่นลงมาตรงหน้าเธอ เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางเงามืดดวงตาสีเงินจ้องมาที่เธอไม่กระพริบ แม่ เสียงของเขาเบาและมั่นคงราวกับไม่ได้พูดมาแค่ครั้งแรกแต่นับพันครั้งในหัวของเธอ มินตรายืนตัวแข็งมือทิ้งมีดลงอย่างไม่รู้ตัว ลูกจริงๆเหรอ เด็กชายยิ้มช้า หาหะ แต่แม่เราต้องหนีเดี๋ยวนี้ก่อนที่พวกเขาจะจับแม่ไปทำเหมือนที่ทำกับผม เสียงปืนดังขึ้นจากด้านนอกหน้าต่างระเบิดเป็นเสียงๆและกลุ่มชายชุดดำติดอาวุธครบมือกรูกันเข้ามา เด็กชายยกมือขึ้นเบาๆแล้วทั้งห้องก็หยุดนิ่ง กระสุนค้างกลางอากาศ คนชุดดำเหมือนถูกหยุดเวลาไว้ ผมยังควบคุมพลังได้ไม่มาก แม่ต้องรีบหนีไปกับผมก่อนที่พวกเขาจะปิดผนึกผมอีกครั้ง มินตราไม่ลังเลอีกต่อไปเธอจับมือของเขาแน่น พาแม่ไปไม่ว่าจะต้องหนีไปไหนแม่จะอยู่กับลูก พวกเขาวิ่งหายลับไปในความมืด ปล่อยให้โลกที่กำลังพังทลายอยู่เบื้องหลังโดยไม่มีใครรู้เลยว่าเด็กชายคนนี้อาจเป็นความหวังเดียวที่เหลืออยู่ของมนุษยชาติเสียงไซเรนจากรถขององค์กรรีเซียงคงดังห่างออกไปในความมืดมินตราวิ่งตามลูกชายอย่างไม่รู้เหนื่อยแม้หัวใจจะเต้นระรัวและหายใจหอบแต่เธอไม่ปล่อยมือของเขาเลยแม้แต่วินาทีเดียว พวกเขาวิ่งผ่านป่าข้ามลำธารปีนหินผ่านถ้ำแคบๆที่ดูเหมือนจะรู้เส้นทางดีราวกับมีแผนที่อยู่ในหัวเด็กชายหยุดกระทันหันหน้าทางเข้าโพรงลึกใต้หน้าผา ตรงนี้แหละแม่เข้าไปเร็ว มินตรามองโพรงมืดนั้นอย่างลังเลแต่เสียงใบพัดจากเฮลิคอปเตอร์ที่ไล่ตามมาทำให้เธอต้องรีบก้มตัวคลานตามเข้าไปทันที ในถ้ำลึกนั้นมีอากาศชื้นและกลิ่นหินดินดิบแต่สิ่งที่อยู่ลึกสุดคือประตูเหล็กขนาดใหญ่มีแสงสีฟ้าระยิบระยับเหมือนระบบไฮเทคจากหนังไซไฟ เด็กชายวางมือบนแผงควบคุมเสียงเครื่องทำงานขึ้นทันทีพร้อมเสียงสแกน DNA ยืนยันผู้ใช้ K01 เข้าถึงฐานปลอดภัยอีเดนสำเร็จ บานประตูเปิดออกเผยให้เห็นฐานลับใต้ดินขนาดมหึมามีห้องทดลองห้องพักเครื่องมือล้ำสมัยและจอภาพขนาดใหญ่ที่กำลังแสดงดาวเทียมสอดแนมโลก มินตราหยุดยืนด้วยความตกตะลึง นี่มันอะไรที่นี่คืออะไรลูก เด็กชายหันมามองเธอดวงตาสีเงินของเขาแวววาวขึ้นเล็กน้อย นี่คือที่ที่ผมเกิดจริงๆแล้วแม่ครับผมไม่ใช่แค่มนุษย์ มินตรานิ่งงันหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง หมายความว่าไง พวกเขาสร้างผมขึ้นมาจากยีนของแม่และสิ่งมีชีวิตจากอีกจักรวาลหนึ่ง ภาพปรากฏขึ้นบนจอภาพของสิ่งมีชีวิตรูปร่างสูงโปร่งผิวสีดำสนิทดวงตาเรืองแสงมีปีกโปร่งใสคล้ายแก้วพวกมันกำลังเดินอยู่ในมิติที่แปลกประหลาด เด็กชายพูดต่อ ตอนผมเกิดการรวมพันธุกรรมไม่สมบูรณ์มีพลังบางอย่างในตัวผมที่พวกเขาควบคุมไม่ได้พวกเขาเลยแยกผมออกมาเลี้ยงไว้ในห้องทดลองจนผมหนีออกมาได้ มินตราเอามือกุมปากน้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ลูกต้องทนอยู่กับอะไรแบบนั้นคนเดียวแม่ขอโทษแม่ไม่รู้เลย แม่ครับผมไม่ใช่แค่การทดลองพวกเขาสร้างผมขึ้นมาเพราะพวกเขารู้ว่ามนุษย์กำลังจะสูญพันธุ์ สูญพันธุ์มินตราอุทานเสียงสั่น เด็กชายพยักหน้าก่อนจะชี้ไปที่แผนที่โลกที่กำลังแสดงข้อมูลอุณหภูมิความปั่นป่วนทางภูมิศาสตร์และการเปลี่ยนแปลงในสนามแม่เหล็กโลก อีกไม่กี่ปีโลกจะเข้าสู่จุดวิกฤตพวกเขาคิดว่าการรวมยีนต่างดาวกับมนุษย์จะสร้างผู้กอบกู้ได้ผมคือคนคนนั้น และพวกเขาตามล่าเราเพราะอะไร เพราะผมตัดสินใจจะไม่เป็นเครื่องมือของใครอีกแล้วผมต้องการอิสระและที่สำคัญที่สุดผมต้องการแม่ มินตราโผล่เข้าไปกอดลูกแน่นน้ำตาของเธอรินไหลอย่างเงียบงันในอกของลูกชายที่เธอไม่ได้กอดมานานแสนนาน แต่ทันใดนั้นแสงสีแดงสว่างวาบขึ้นทั่วห้อง ระบบถูกเจาะการเข้าถึงจากภายนอกหน่วยสังหารกำลังมาถึงใน7 นาที เสียงระบบเตือนดังขึ้นเด็กชายขบกรามแน่น พวกเขาพบที่นี่แล้วแม่ครับเราต้องเลือกว่าจะหนีอีกครั้งหรือจะสู้ มินตราสบตาลูกเธอไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ลูกไม่ต้องหนีอีกต่อไปแม่จะสู้กับลูกไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นใครก็ตาม เด็กชายยิ้มออกมา งั้นแม่มาทำลายองค์กรเอริสไปด้วยกัน เสียงเครื่องสแกนอาวุธเริ่มทำงานเครื่องมือและชุดเกราะพิเศษถูกปล่อยออกจากผนังโดยอัตโนมัติ พวกเขากำลังจะเริ่มภารกิจที่โลกไม่เคยรู้มาก่อนภารกิจลับที่มีเพียงแม่กับลูกกับชะตากรรมของโลกทั้งใบ เสียงระเบิดดังสะเทือนมาจากด้านบนเปลวไฟและฝุ่นเถ้าเริ่มกรองลงมาจากเพดานถ้ำฐานลับสั่นไหวเล็กน้อยแต่ระบบป้องกันยังคงทำงานมินตราหยิบชุดเกราะขึ้นมาสวมตามคำแนะนำของลูกชายชุดนั้นมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงและแนบเนื้อราวกับเป็นผิวหนังชั้นใหม่ เด็กชายเดินไปหน้าคอนโซลหลักมือเล็กๆของเขากดแป้นอย่างชำนาญสายตาคมกริบเหมือนคนที่ผ่านการฝึกมานับปี ผมจะปล่อยไวรัสเข้าไปในเครือข่ายหลักของเอรีสมันจะทำให้ระบบพวกเขาล่มทั่วโลก มินตราพยักหน้าช้าๆขณะคว้าปืนพลาสมาจากผนังด้านข้าง แม่ไม่เคยใช้ของพวกนี้ มันจะตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวกับคำสั่งจากสมองแม่โดยตรงครับแม่แค่ตั้งใจจะปกป้องเรามันก็จะทำงานเอง เสียงประตูเหล็กด้านหลังเริ่มมีแรงกระแทกดังโครมๆตามมาด้วยเสียงระบบเตือน การบุกรุกจากหน่วยรบภาคพื้นดินระดับโอเมเกอร์ผู้บุกรุกจำนวน12รายกำลังเข้าสู่ระดับ 3 เด็กชายหันมามองมินตราดวงตาของเขาเรืองแสงเล็กน้อย ถึงเวลาแล้วครับแม่ เพียงไม่นานประตูเหล็กเปิดออกด้วยแรงระเบิดเศษเหล็กกระเด็นไปทั่วห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยควันและเงาร่างในชุดเกราะดำเข้มพร้อมอาวุธไฮเทคย่างกรายเข้ามา ค้นหาเป้าหมายเอาตัวเด็กมาผู้หญิงยิงได้เลย แต่วินาทีต่อมามินตราก็พุ่งออกจากมุมกำบังปืนพลาสมากระตุกในมือเธอพร้อมปล่อยแสงพุ่งใส่ศัตรูด้วยความแม่นยำที่แม้แต่เธอเองยังตกใจ พวกแกจะไม่แตะลูกฉันได้อีกแล้วเธอตะโกนอย่างกร้าวแกร่ง เด็กชายวิ่งไปอีกด้านเปิดระบบล็อกฐานข้อมูลเขาเสียบชิปสีดำเล็กๆเข้าไปในช่องหลักก่อนที่จอภาพจะขึ้นเป็นคลื่นไวรัสดิจิทัลกำลังไหลเข้าสู่ระบบของ เอรีส ฝ่ายตรงข้ามยิงสวนกลับแต่กระสุนเลเซอร์สะท้อนออกจากเกราะของมินตราเธอใช้กำแพงพลังงานชั่วคราวบังไว้และโต้กลับอย่างชาญฉลาด ในไม่ช้าศัตรูจำนวนหนึ่งก็ล้มลง แม่อีกแค่2 นาทีไวรัสจะเข้าถึงแกนหลักของพวกมันถ้าผมติดต่อกับฐานกลางได้พวกมันจะไม่มีวันกลับมาได้อีก แต่นั่นเองที่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากลำโพงทั่วฐาน K01 หยุดเดี๋ยวนี้ถ้าแกไม่หยุดฉันจะสั่งให้ระเบิดทำลายฐานนี้ทันทีรวมทั้งตัวแม่ของแกด้วย มินตราหยุดชะงักดวงตาเธอสั่นไหว เด็กชายชะงักไปชั่วครู่เสียงนั้นคือดร.ฟอลคอนผู้นำสูงสุดของเอรีสและเป็นคนเดียวที่รู้ทุกความลับเกี่ยวกับเขา ผมไม่กลัวตายแต่ถ้าแม่เป็นอะไรไปผมจะไม่มีวันให้อภัยตัวเอง มินตราวางมือบนไหล่ลูกเบา หาหะ ลูก อย่ากลัวแม่เลือกแล้วที่จะอยู่กับลูกไม่ว่าผลจะเป็นยังไง เด็กชายหันไปมองจออีกครั้ง มือเขากดปุ่มสุดท้ายอย่างมั่นคง เข้าสู่โหมดทำลายระบบต้นทางยืนยันคำสั่ง ลบทุกโครงสร้างเอริสทั่วโลก เสียงระเบิดจากระบบเริ่มดังขึ้นตามเส้นทางฐานใต้ดิน แม่ครับเราต้องหนีไปที่ศูนย์ส่งออก ที่นั่นมียานพาเราหนีออกจากที่นี่ได้ ทั้งสองคนวิ่งฝ่าควันฝ่ากำแพงที่พังทลายผ่านบันไดหมุนขนาดใหญ่จนไปถึงห้องยานพาหนะ หน้าพวกเขาคือยานสีขาวขนาดเล็กปีกแหลมคล้ายสัตว์ปีกประหลาดจากโลกอนาคต เสียงคำรามของโครงสร้างกำลังถล่มดังขึ้นทุกวินาที ขึ้นยานเร็ว เด็กชายกดปุ่มเปิดฝายาน ประตูปิดลงทันทีที่ฐานด้านหลังเริ่มพังทลายทั้งสองนั่งอยู่ในห้องควบคุมเล็กๆเด็กชายกดรหัสปล่อยยานพร้อมเสียงเครื่องยนต์คำราม พร้อมทะยานใน3 2 1ยานพุ่งออกจากฐานใต้ดินในพริบตาแรงระเบิดเบื้องล่างเปล่งแสงสีแดงฉานไล่หลังพวกเขาราวกับเปลวไฟแห่งสงคราม บนฟ้าเหนือภูเขามินตรากับลูกชายมองลงมาที่ซากองค์กรเอริสที่ล่มสลาย เธอกุมมือลูกชายไว้แน่นน้ำตาซึมในแววตาแต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวดอีกต่อไป มันคือน้ำตาแห่งเสรีภาพภายในห้องนักบินของยานพาหนะลำเล็กมินตรายังคงกุมมือลูกชายเอาไว้แน่นลมหายใจของเธอยังคงเร่งทีหลังการต่อสู้แต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความสงบอย่างประหลาด เด็กชายก้มลงปรับระบบการบินอัตโนมัติเสียงเครื่องยนต์ที่เคยดังคำรามเริ่มสงบลงเมื่อยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศปลอดภัย แม่เราทำสำเร็จแล้วเขาพูดเบาๆแต่น้ำเสียงมั่นคง มินตราหันไปมองหน้าลูกชายแสงอาทิตย์ที่ลอดเข้ามาจากกระจกหน้าต่างยานสะท้อนเข้าตาเธอจนดูเหมือนน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ใช่ลูกช่วยโลกไว้แล้วเธอยิ้มแต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยอารมณ์ปนเป แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อเสียงเตือนจากระบบของยานก็ดังขึ้น สัญญาณชีพจากเอรีเสียงหลงเหลืออยู่หนึ่งจุดระดับภัยคุกคามสูงสุด เด็กชายรีบหันไปมองหน้าจอบนจอปรากฏพิกัดลึกลับหนึ่งจุดกลางทะเลทรายไซบีเรียและตรงนั้นมีข้อความขึ้นมาเพียงสั้นๆ เออโคนอะไร ตัดภาพสู่ไซบีเรียฐานลับสุดท้ายของเอรีส ดร.ฟอลคอนกึ่งนั่งกึ่งพิงอยู่กับผนังห้องทดลองเก่าเขาเลือดออกปากเล็กน้อยชุดเกราะเสียหายไปกว่าครึ่งและแขนขวาหายไปทั้งท่อน หน้าจอข้างเขายังคงทำงานอย่างไม่เสถียรเขาส่ายยิ้มขณะมองภาพจากกล้องของยานที่มินตราและเด็กชายหลบหนี เจ้าหนูคิดว่าเรื่องจบแค่นี้เหรอ เขากดรหัสบางอย่างลงในแป้นควบคุมและทันใดนั้นอุปกรณ์ที่ฝังอยู่ในตัวเขาก็เริ่มกระพริบเป็นสีแดง ถ้าฉันตายโคลนทั้งหมดในแลบจะตื่น บนยาน เด็กชายกระพริบตาสีหน้าหนักแน่น แม่ครับถ้าเราปล่อยเขาไว้โลกจะไม่มีวันปลอดภัย มินตราชะงักไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้า งั้นเราก็ต้องไปจบมันด้วยมือเราเอง พวกเขานำยานลงสู่ฐานสุดท้ายที่เหลือของเอริสบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยหิมะและลมกรรโชกพื้นดินแตกร้าวจากแรงระเบิดในอดีตแต่ฐานใต้ดินยังมีชีวิต เมื่อประตูเปิดออกแสงไฟสีแดงในอุโมงค์กระพริบเหมือนสายตาที่จ้องมอง ภายในฐานพวกเขาเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด แม่ดูนั่น เด็กชายชี้ไปยังแคปซูลใสเรียงรายไปทั่วห้องแลบภายในมีเด็กทารกนับร้อยถูกสร้างจาก DNA ของเขา พวกเขาคือฉันอีกหลายคน เสียงหัวเราะเบาๆดังจากมุมห้อง ดร.ฟอลคอนที่เกือบหมดลมหายใจยังกัดฟันฝืนพูด แกไม่ใช่คนแรกหรอก K01 แกแค่ตัวที่รอดมาได้ มินตราตกใจมือกำปืนแน่นเธอหันไปทางลูกชาย ลูกเราจะทำยังไงกับสิ่งเหล่านี้ เด็กชายเดินเข้าไปใกล้หนึ่งในแคปซูลวางมือบนกระจกเขานิ่งเงียบก่อนพูดด้วยเสียงสั่น พวกเขาไม่สมควรจะเกิดมาเพื่อเป็นอาวุธเหมือนผม เขาเดินไปที่ระบบควบคุมกลางพิมพ์รหัสใหม่ลงไป ฉันจะลบรหัสพันธุกรรมของตัวเองออกจากระบบตลอดกาลไม่มีใครจะสร้างฉันขึ้นมาอีกได้ ลบสำเร็จเสียงระบบดังขึ้นพร้อมกับการปิดแผนงานทั้งหมดของเอรีส เด็กชายหันกลับไปหาดร.ฟอลคอนที่แทบไม่มีลมหายใจ คุณสร้างผมขึ้นมาเพื่อควบคุมโลกแต่ผมเลือกจะช่วยมันแทน และวินาทีนั้นมินตราก็ลั่นไกกระสุนพลังงานพุ่งตรงไปยังแหล่งพลังงานชีวะของดร.ฟอลคอนร่างของเขาสั่นไหวก่อนจะสลายไปพร้อมกับแสงวาบสุดท้าย หลายเดือนต่อมา ที่หมู่บ้านห่างไกลในประเทศเล็กๆแห่งหนึ่งมินตรากับลูกชายใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายบ้านหลังเล็กริมแม่น้ำมีต้นไม้ล้อมรอบแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านใบไม้ เด็กชายเปลี่ยนไปเขาไว้ผมยาวขึ้นใส่เสื้อธรรมดาและช่วยงานชาวบ้านปลูกข้าวในนา มินตรายืนมองลูกชายจากระเบียงบ้านรอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความสงบ ลูกไม่ใช่อาวุธอีกต่อไปลูกคือปาฏิหาริย์ ภาพสุดท้าย เด็กชายเงยหน้ามองฟ้าใบหน้าเปื้อนเหงื่อจากการทำงาน เขาพูดกับตัวเองเบาๆว่า นี่คือชีวิตที่ผมเลือกเองไม่ใช่ใครสั่ง เรื่องราวของ K01 จบลงที่นี่ไม่ใช่ด้วยเลือดหรือสงครามแต่ด้วยการให้อภัยความรักและการเลือกทางเดินของตัวเอง และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง